อย่าขยับเท้านะ
ไม่กลัวค่ะ แต่ทุกครั้งที่ช่างขยับกรรไกรนี่อุ้ยอายอุ้ยอายอยู่ตลอดเลย นี่เล็บมันแข็ง <laughs> ตายแน่หนูตายแน่ โอ้ยเล็บแข็งมาก ไม่รู้ทำยังไง <laughs> โอ้นี่ไงอุ้ยมาเดี๋ยว เอานะ
หนูกรีดได้ใช่ไหม
เอาเลยค่ะนี่
เก็บเสียง
ไหนบอกจะกรีดไม่กรีดเลย นี่อันนี้ออกหมดนะ เนี่ยค่ะ มันก็เหมือนไม่ได้ใหญ่มากหรอกแต่มันไม่ใหญ่แต่คือมันเลี้ยวโค้งอ่ะมันตี